องขึ้นเด้อ ใส่อพี่ดาวขึ้นยังไง เออพี่ดาวขึ้นยังไงเออโอ้ยหยาดพี่ขึ้นเลยล่ะอ้าหยาดพี่ขึ้นเลยล่ะ เอาจะจอขึ้นไปแล้วพี่ดาวยังขึ้นไม่ได้เลย ขึ้นทั้งนั้นลูกอลาไปขึ้นทั้งพุ่นเออไปอลาขับไปทั้งพุ่นไปไปบักเขียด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  ถ้ามีพี่ดาวอยู่ด้วยไม่ดิ้น
อืมถามพี่ดาวพี่ดาว พี่ดาวหนูไปด้วย หนูจะไปสุรินทร์ด้วย
หนูไปด้วยได้ไหมพี่ดาวบอกยังไปไม่ได้หนูภูมิยังไม่แข็ง ปีหน้าก่อนหนูค่อยไปแทนแม่แป้งนะ
อย่า เอา อืมอืมอืม เอา เอา ง่ายไปเดี๋ยวรอตอนนั้นไง เอา คุณ โอ้ยหนาพอเอา
โอ้ง่ายจะในใหญ่แท้
ง่ายเลยในกูเขียนโพย
ง่ายใหญ่กว่าแขนพอเลื่อนอีก
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกากว่าๆนี่แหละ นะครับ เจ้าพี่ดาวนะครับเป็น คนนำเทรนนะครับให้จับจอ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 ขึ้นรถนะครับ พี่ดาวเอ้ยให้น้องขี่นี่ได้หล่ะเด้อ ให้น้องขี่อะไรจะให้น้องตกอกตกใจ
ไม่ทำไมไม่เอามาล้างพร้อมกันแล้วปล่อยขึ้นพร้อมกันเลย รอดูว่าจะจอจะพิสดารขึ้นแบบไหน
โอ้เดี๋ยวขึ้นทีละตัวแม่
ไม่ลองขึ้นพร้อมกันนะให้พี่ดาวเป็นไอดอลไง
แล้วก็แย่งกันขึ้นอีก
เออกระช่าง เดี๋ยวจะได้รู้ดาวเอจันเจ้าจะได้รู้ว่าพี่ดาวเขาขึ้นแบบไหนไง
โอเคโอเคก็ได้เดี๋ยว ให้พี่ตุ้มเขาไป
พี่ปื้มเก็บขยะพี่เดือนอยู่ จะเขาจะได้ดูตัวอย่างพี่ดาวไงว่าขึ้นยังไง ไม่ใช่คานขึ้นเหมือนเมื่อเช้าเมื่อเช้าลองฝึกแล้วคานขึ้นไงคานไม่รู้จักเดินขึ้นคานขึ้นเลย อ่ะพี่ดาวกินใบไผ่รอก็ได้
เอา เอา
จะจอยอยากขึ้นไหมลูก จะจอบอก ให้หนูขึ้นทำไม ขึ้นได้หนูก็ไม่ได้ไปกับพี่ดาวนู่นค่ะ เออใส่เลย บอกว่าขึ้นไหมอือใส่เลย ไปไปรับน้องมาอาบน้ำไปลูกไป ไปรับน้องมาอาบน้ำนะคนเก่งนะไป รับน้องนะครับ มีเวลาเล่นกับน้องแค่วันนี้พรุ่งนี้หนูต้องเดินทางแล้วไป ไป ไปบอกอีนางน้อยบอกอีนางน้อย บอกอีนางน้อยพี่จะพาขึ้นรถอีนางน้อย อีนางน้อยคนเก่งอย่าดื้อนะอีนางน้อยคนเก่ง
เอ๊ะ
พี่ดาวอย่าไปไหนพาน้องไปอาบน้ำก่อน
ว่าไปจุดขึ้นรถนั่น
หนูยังไม่ได้เดินทางวันนี้พรุ่งนี้นู่น อย่าพึ่งอย่าพึ่งรอน้องก่อนลูก
ถอยดาวถอย
ถอยถอยมานี่เร็วเร็วเร็ว อ้าว
มาดาวมา
พี่ดาวไปอาบน้ำกับน้องว่ะ ไปเร็ว สนใจน้องหน่อยนู่นไปอาบน้ำกับน้อง บ่สนใจเหรอพอมึง มันจะเปื้อนแหมหนู น้องเลยได้ยางมาหาอุยไปมามาเร็วเร็วเร็ว
ถอยถอยมา ถอยมาถอย มาถอยมา มา
อาบน้ำลูกไปอาบน้ำ
ถอยมาถอยถอย หมุนมาเลยหมุนมา
ไปไปไปพาน้องอาบน้ำก่อนลูกพาน้องอาบน้ำก่อน
เฮ้ยมา เอา เอา เอาเฮ้ย เอา
หนูตะวันอยากออกมาแล้ว ตะวันอยากขึ้นรถไปกับพี่เจ้าแล้วก็พี่ดาวแล้ว อู้ดูจอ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 นะคะ
มาเลย
สองขวบกับอีกหนึ่งเดือนกับอีกไม่กี่วันนะคะ เอฟ ซี ดู จะเท่าพี่ดาแล้ว ใช่เด็กสองขวบจริงไหมเนี่ยฮะ ดูดูตูดนะคะเดี๋ยวให้ดูตูด ตูดเท่าพี่ดาวแล้วค่ะดู
มาดาว
แค่สองขวบจะเท่าพี่ดาวแล้วนี่
ดาวมามาถอยยี่ยี่
พี่ดาวจะไปกินกอไผ่กอนู้นแล้ว
มาเลย เอาเอาเอา
กินที่นั่นแหละลูก เจ้าจอน่ะตัวเล็กกว่าพี่ดาวทำไมอาบน้ำนานกว่าพี่ดาว วันเอ้ย
มาถอยดาวถอย
ไม่ได้เปิดพัดลมให้ซะแล้ว ห้อนสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยดูพี่ดาวกับพี่เจ้าจะขึ้นรถก่อนนี่ โอ้แดดย่ำบายไหม
เอา ถอยถอยถอย
ไป พ่อไปปิดน้ำด้วยเอาพี่ดาวมาด้วย มา นี่ล่ะเหตุผลอยากเอาแต่พ่อจับให้คนอื่นจับกับแบบนี้ล่ะพ่อกับสิยากจังซี่ล่ะเห็นบ่ มาแล้วมาแล้วดูนะดูวิธีการขึ้นนะ เอออาลาผ้าน้องคืน อาลาผ้าน้องคืนเด้อ ใส่อพี่ดาวขึ้นยังไง เออพี่ดาวขึ้นยังไงเออโอ้ยหยาดพี่ขึ้นเลยล่ะอ้าหยาดพี่ขึ้นเลยล่ะ เอาจะจอขึ้นไปแล้วพี่ดาวยังขึ้นไม่ได้เลย โอ้โหโอ้โห คนไม่เคยขึ้นยังไงขึ้นเก่งกว่าคนเคยขึ้นอีก ไปวะลูกไป คนขาสั่นกับคนขายาวเนาะ ไปแล้วค่ะอยู่บนรถชิวๆแล้วค่ะ ให้พี่ดาวขึ้นน้ำลูกพี่ดาวขึ้นน้ำเออเห็นบอพี่ดาวก็หูทางเจ้าของอยู่เห็นบอ ให้น้องขึ้นทั้งนั้นลูกอาลาไปขึ้นทั้งพุ่นเออไปอาลาขับไปทั้งพุ่นไปไปบ่เครียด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  บ่เครียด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 ไปให้น้องขึ้นน้ำให้น้องขึ้นน้ำ ไปลูกไป ให้เขาอยู่หมองเก่าเขาก่อนนะ แล้วก็เครียดอีกไปไปไปเออเออไปให้น้องอยู่น้ำให้น้องอยู่น้ำ เออไป ฝึกน้องน้ำตัวตัวลูกสิมัวแต่เครียดสิได้ฝึกน้องติโอ้ ดูนะคะ ลูกชาย เอฟ ซี บอกว่าให้อยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฝั่งของตัวเองงอนจะลงรถซะงั้น ป้าดของกินอยู่ทั้งรถคือหลายเถอะวะ มีหอดแตงกวา มีหอดมันแก้ววาป้าดคือคักคือแน่เถอะวะ คือคักคือแน่เถอะวะ อ้าว ไปพี่ดาวเข้าไปเออ กินลูกกินกินกิน ป้าตอนขึ้นแลนขึ้นก้อนพีแล้วบ่า สองพี่น้องชิลมากเลยค่ะ ดูกินไอ้แตงกวากินมันแก้วบนรถเฉยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเราลองสตาร์ทรถแล้วจอจอจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ถือว่าชิวๆนะคะ ยืนกิน อ่า ผลไม้กับพี่ดาวได้อยู่นะคะ ชิวๆเป็นไง ลูกคุณนิ่งไหม
มาจับไอ้กล้องข้างหน้าหน่อย
อ้าวเป็นไงจอจอฮะเป็นไงลูก
บอกว่าไปกับพี่ดาวโอเคเลย
ถ้ามีพี่ดาวอยู่ด้วยไม่ดิ้น
อืมเพื่อนถามพี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวหนูไปด้วยหนูจะไปสุรินทร์ด้วย
หนูไปด้วยได้ไหม พี่ดาวบอกยังไปไม่ได้ หนูภูมิยังไม่แข็ง ปีหน้าก่อนหนูค่อยไปแทนแม่แป้งนะ
อย่าไปแย่งมือจากนอกวีไม่ได้ทีเนี่ย
แบ่งๆกันกินลูกแบ่งๆกันกินกินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันจ้า
จ้ะเจงเจงเจงลูกเจงเจงเอ้ยกินดีว่ะเรียกล่างไอ้แตงกับมันเจียวมาอีกนะล่างแตงกับมันเจียวมาอีกนะเอ้ยพี่ดาวพี่ดาว
หูเล็กตรงนั้นมันเลิกแล้วตัวนั้น
พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาวอืมเดี๋ยวที่เฮ็ดมันทำมาจะซึ่งมันเว้นมันซื้อเออเก่งเก่งเก่งหลักเก่งเออเอาอันนี้ก็เชียดบ่ได้ให้บ่อยู่หม่องเก่า
น่ะ ไม่ได้อยู่ที่เดิมงอนนะคะ
นี่เด้อ
เอฟ ซี เดินลงรถเลย งอน
หามันแจ๋วกับแตงนั่นอยู่มุมเสานั่นให้คนหน่อยรอดคนหน่อยกิน
เก่ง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 ถือว่าผ่านอีก
อืม
step หนึ่งไปแล้วนะคะ เหลือตอนรถสตาร์ทแล้วก็รถวิ่งนะคะ เอฟ ซี รอดู ปุ่นเศร้าหาของกิน นั่งเศร้าหาของกิน
อืม
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เข้ามาเป็นขวัญกำลังใจให้จอจอกับพี่ดาวด้วยนะคะ แล้วเราเจอ
เดี๋ยวจะเราเราลองแล้วเราจะลองอีกนะครับติดตาม
เดี๋ยวเราจะรอตอนที่น้องลงรถ
ติดเครื่อง ติดเครื่องติดเครื่องฟังเสียงดูว่าจะจอจะตกใจไหม
อืมสตาร์ทรถแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มีดิ้นบ้างนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าก็ไม่ดิ้นมากนะ เพราะมีพี่ดาวอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงถ้าเราฝึกน้องจันเจ้าขึ้น แล้วก็หลังจากงานช้างเราจะฝึกน้องจันเจ้าขึ้น แล้วก็อ่ารถเคลื่อนด้วยนะคะ แล้วก็เอาพี่ดาวไปเป็นเพื่อน เราก็จะมาลุ้นกันว่าน้องจะดิ้นแรงขนาดไหน หรือว่าจะยังไงต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ยังไงเดี๋ยวหนูจะไลฟ์โอ้ยถ่ายคลิปให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ น้องไม่เคยขึ้นแต่ว่าพอมีดาพี่ดาวขึ้นเป็นเพื่อนน้องก็จะนิ่งหน่อยนะคะ ก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ